อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมให้ลงคลิปนะ พอดีว่า อุ้ยเฮีย Ender Dragon นะ Ender Dragon นะ เพื่อนเพื่อนผมเป็น วี ไอ พี นะ เล่น Ender Dragon นะครับ ไป เอ้ยเอ้ยไปไปไปที่ไปที่นี่ก่อน ไปที่นี่ก่อน home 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 อ๋อ มันเป็นตำรวจนะ ตำรวจ เฮ้ยเอ้ย ตำรวจมานี่ ตำรวจ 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 จรวด เอ้ย เร็วๆ ตามเรามา เอ้ย ตามเรามา Ender Dragon ตาม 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 ตามมา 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 มาเร็ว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 นี่ฮะ เพื่อนผมฮะ เป็น Ender Dragon นะ นี่ ผมก็มีลูกซอง สักครู่ฮะ แป๊บนึงนะ
เอาให้ลูกซองของเขา
สักครู่ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดไมค์ด้วย
เท่
อย่างเท่นะฮะ
โอ้
โอ้โห
มังกรดำเปิดปีกดีได้
มังกรนะ
ฮ่าฮ่าอะไร อะไร
Ender Dragon เท่น่าดู
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลังคุยอยู่พี่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ทำไมพี่ทำไมพี่เป็นไม่ได้อะทำไมพี่เป็นไม่ได้อะ
เดี๋ยว
น้องน้องไหนไหนไหนลองพาให้พี่เป็นต่อดิ
เชื่อว่าแต่กำลังจะให้เอ็นเป็นอุลตร้าแมนเลยไม่ใช่
ถ้าอยากเล่นตรงนี้ต้องไปเติม
น้องแมนบินได้น้อง
ให้พี่เป็นต่อเอ้ยให้พี่ให้พี่เป็นด้วยดิ
น้องน้องไม่พูด ใครน้องเปล่า
เอ้ยใครยิงธนูไฟวะ
ให้พี่เป็นด้วย
มันเป็นไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
มันต้องมันต้องให้เป็นคนเดียว
โอ้
ไม่รู้อ่ะถ้า บี โอ พี ก็ทำได้อ่ะ
อ้าว แล้วพี่ แล้วพี่ให้เป็น ให้ให้พี่เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย ธนูไฟเว้ย
เออ ให้พี่เป็นอะไร ให้พี่เป็นแมงป่องให้หิวเชา
เฮ้ยใครใครพูดไปวะ
เอาหิวเชาดีกว่าพี่อ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกมันปิด พี พี
เฮ้ยใครใครเอาบอมมา
หิวเช้า เอาหิวเช้า หิวเช้า พี่อยากเป็น
ฮะ
พี่อยากเป็นหิวเช้า
เอ้ยใครเนี่ยผมสีขาว
พี่อยากเป็นหิวเช้าอ่ะ น้อง
อยู่เช้า
เออ เสกให้พี่ด้วย
ไม่รู้มันเป็นได้เปล่า
เออ ขอ ขอ
พี่ขอขอเป็นอีกตัวนี้
อุ้ย
ขอเป็นตัวที่มันบอกดิ
เออเออเออ
เร็วเร็วเร็ว
ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยผมเป็นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
ก็นี่ไงตัวนี้ไงมังกรเอ้ย
อ๋อปากโฮ
เฮ้ยพี่อยากเป็นมังกรดำอ่ะ
ฮะ
น้องน้องทำให้หน่อยพี่หน่อย
มันทำไม่ได้อ่ะพี่มันต้องมีโอพี
เฮ้ยปากโฮ
พี่เนี่ย พี่เป็น วี ไอ พี
ผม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 เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมเป็นอะไรอยู่เนี่ย
ปากโฮ
ฮะปากปาก
ลองกดเอฟ ห้า ดูดิ
ปากกระโม่เหรอ
น้องน้อง น้อง
เฮ้ยลอง ลองกด เอฟ
แป๊บ
พี่เอ้า
ห้าเลย
แป๊บเดียวเงียบเงียบก่อนนะทุกคน โอเค มาพูด
น้องทำไมพี่เป็นไม่ได้พี่เป็น วี ไอ พี ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไหนไหนลองใหม่ดิไหนลองใหม่ดิน้องไหนลองใหม่
เย้ได้ดอกกุหลาบ เดี๋ยวผมลองนะ มังกรดำใช่ปะ
โอเค
มองหน้ากล้อง
มันมันไม่ได้อ่ะ
เอา
ผมแต่ผมเป็นมังกรหรอ
น้องน้องน้องต้องพิมพ์ยังไง
ฮะ
น้องพิมพ์ต้องพิมพ์ยังไงถึงจะเสกได้
ต้อง เนี่ยพิมพ์แบบเนี้ยผมพิมพ์ผมพิมพ์ไม่พิมพ์แบบเนี้ย
ไหนพิมพ์ยังไง
เนี่ยผมพิมพ์แบบเนี้ยเป็นผมผมเป็นมังกรอ่ะ
D แล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็
พี่เป็นได้ปะ
D แล้วก็ E
เฮ้ยขอเล่นปืน
E
อีแล้วพี่ก็
ดิ
N D
กด
E R
ได้ปะ
แป๊บนึง E R D R
พี่พี่ผมเป็นมังกรป่ะ
A เออเห็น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  แล้วก็ Snowboy
เป็นมังกรเหรอ ผม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับน้องก่อน
สี่ศูนย์หนึ่ง
จะบินลงไปหา N P C A P C N P C
ทำไมเป็นไม่ได้อะ
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยมีแต่คนมาแล้ว
ครับ พี่เป็นไม่ได้อะ
นี่น้องผมนะน้องผมนะ เนี่ยเป็นตัวผู้หญิงครับ
เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
เฮ้ย
มันก็คลิปเท่านี้แหละ
เออ
อย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็กูมันล็อกอะบ๊ายบาย
อ๋อ bye bye อ่ะบาย bye bye เร็ว
เออ
บ๊ายบายไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
เราเราต้องมายืนถ่ายก่อนตอนจบ
ตอนจบตอนจบมามามาตรงไหน
มาเลย
ตรงไหน ตรงไหน
มาตรงนี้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 
เฮ้ยเฟซชื่ออะไรเฟซอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงที่มีมังกรอ่ะเนี่ยเนี่ยยืนแต่เนี่ยแต่ผมจะเป็นมังกรผมจะบิน
เอามาเอามาเอามามามานี่มานี่มานี่
ตรงไหนตรงไหนผมบินเอง
อ่า อ่า ขอ
โคตรแปลกเลยเนาะ
ขอจบคลิปเท่าเพียงเท่านี้นะ